สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าเอาน้ำจิ้มมาฝาก น้องต้าแห่งเมืองอ่างทองเป็นไอดอลของจ่าเลยฮะทำไมล่ะฮะ เพราะนั่นแหละเป็นสิ่งที่จ่าฝันเมื่ออยากเข้ามาเป็นทหารแล้วอยากจะทำเหมือนที่น้องเป็น แต่ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าทหารเรือเขาจ้างจ่ามาเพื่อทาสีเรือ อดเลยฮะ น้องได้บรรจุเข้ามาเป็นทหารบกอเมริกันเชื้อสายไทย และขอบอกว่าประสบการณ์อุ้ยแม่เจ้า น้องเขาผ่านมาเยอะมากครับผม และนี่พูดแค่คร่าวๆนะฮะ น้องเขาเพิ่งไปปฏิบัติภารกิจพิเศษที่โดนส่งตัวไปปกป้องเมืองวอชิงตันดีซี น้องได้ไปเตรียมตัวไปสู้รบกับอิหร่านเมื่อ สองสาม ปีก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาฟังประสบการณ์ แต่วันนี้แค่เอาน้ำจิ้มมาบอก มาพูดมาเล่าให้ฟัง น้องเขาจะพูดคร่าวๆนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเจาะลึกกัน แต่วันนี้เราไปฟังเขาว่าเขาคือใคร
What we do here is go back, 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 back.
น้องต้า 82nd Airborne ที่เชื่อมั่นในคำว่า Soldier First
สวัสดีครับ ผม Specialist บุญชัย หรือ สิบโทบุญชัยนะครับ วันนี้ได้นัดกับกับจ่าโอนะครับ ว่านัดกับ Chief โอเนาะเออเนี่ยเขาจะส่งคลิปให้เพราะว่า คือพี่โอเทคมาบอกว่าพี่อยากจะสัมภาษณ์น้องรักมากอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเป็นยังไงไปไงมายังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเองผมไม่ค่อยมีเวลาผมเพิ่งกลับมาบ้านเพิ่งกลับจากภาคสนามก็คือเพิ่งไป deploy มาเพิ่งกลับมาเออถูกกักตัว สิบสี่ วันออกจากการกักตัวมาได้ สี่ห้า วัน ก็ถูกเรียกตัวไปไปรักษาความปลอดภัยก็คือเป็น peacekeeper นะครับไปรักษาความปลอดภัยรักษาความสงบเอ่อถูกเรียกตัวไปที่ ดี ซี ถูกเรียกด่วนนะครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่งกลับมาเนี่ยแหละก็เลยเพิ่งมีเวลาจริงๆแล้วเพิ่งกลับมาเมื่อวานก็เลยก็เลยมีเวลามาอัดคลิปให้พี่โอนะครับตอนนี้ตำแหน่งสิบเอกอยู่เพราะว่า เป็น Team leader นะครับ เป็นหัวหน้าทีมอยู่ ก็อยู่มาจากไหนก็คือมาจาก บ้านผมเอ่อผมเกิดที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับ แม่ผมเป็นคนอยุธยา พ่อเป็นคนป่าโมก อ่างทองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพ จน กระทั่งปี สองพันสิบเอ็ด ครับ บ้านเมืองเราก็ เอ่อมาได้ไงก็คือบ้านเมืองเราตอนนั้นกำลังเอ่อไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มีพวกม็อบมีอะไรต่างๆ เศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีมากนะครับ ก็คือเลยแต่ทำให้ตัดสินใจว่าจะมาตอนนั้นคือหนึ่งเลยคืออยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากพัฒนาตัวเองให้ให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็อยากเจอในสิ่งใหม่ๆ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ และอยากจะ อยากจะอยากจะ <coughs> มีโอกาสดีๆนะครับ ก็เลยตัดสินใจมาที่อเมริกา ในปีนั้นนะครับ ตอนนี้อยู่สังกัดที่สังสังกัดไหนนะครับ ก็คือตอนนี้ให้พูดเป็นภาษาอังกฤษก่อน ก็คืออยู่ First Brigade Combat Team eighty-second Airborne Division นะครับ สองห้าศูนย์หนึ่ง พี ไอ อาร์ ก็คือ อยู่พลร่มที่ แปดสิบสอง กองพลน้อยที่ หนึ่ง นะครับ กองพันเจโรนิโมหรือกองพัน สองห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เจโรนิโมแบบนี้นะครับเอ่อเป็นกองพันของผมถ้า <coughs> ใครที่เป็นสายทหารหรือว่าสายข่าวทหาร หรือผู้ติดตามอะไรเงี้ยก็จะจะได้ยินชื่อนี้บ่อยนะครับ เป็น เป็นกองพันในตำนานนะครับ กองร้อยในตำนาน ผมอยู่กับพลร่มมาได้สักจริงๆจริง ๆ ผมเป็นพลร่มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แต่ผมถูกส่งไปที่หน่วยปืนต่อสู้อากาศยานนะครับ เราถึงได้กลับมาอยู่หน่วยแม่ตัวเอง ตอนนี้อยู่ที่ Fort Bragg North Carolina นะครับ เป็นบ้านของพลร่ม เป็นบ้านพลร่ม เป็นบ้านของปฏิบัติการพิเศษต่างๆนะครับ จะมารวมอยู่ที่นี่ ทำงานกับเพื่อนอเมริกันก็คือผมผมเป็นคนเป็นคน friendly เป็นคนเข้ากับคนง่าย ก็คือแล้ว look เรา โดยคือต้องบอกก่อนว่า ผมเข้ามาตอนอายุสามสี่แล้ว เข้ามาตอน คือ Army เขาจะมีจะมี limit ว่าเข้าไม่เกินอายุสามสิบสี่อะไรเงี้ยครับก็คือสามสิบห้าได้แต่ห้ามถึงวันเกิดอายุสามสิบห้าอะไรเงี้ยผมเข้ามาตอนสามสี่พอดี แล้วเพื่อนๆเนี่ยมองผมคือด้วยความเป็นเอเชีย เพื่อนก็เลยมองว่าเรายังเด็กอยู่อะไรเงี้ย แล้วผมก็เข้ากับเพื่อนได้ง่ายทุกครั้งตั้งแต่ตอนฝึกจนถึงจนถึงกองร้อยเงี้ยผมมีเพื่อน ชาวต่างชาติเยอะมาก ทั้งคนดำคนขาวคนคน Spanish หรืออะไรเงี้ยครับ มีทุกเชื้อชาติเข้าคนง่ายมากจูนกันง่ายไหมแรก ๆ เราก็ค่อนข้างจะค่อนข้างจะแปลกแยกครับ เพราะว่าวัฒนธรรมมันไม่ได้ภาษาเราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย ด้วยความเป็นอยู่ด้วยความการกินอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าที่อย่างที่บอกตอนแรกผมเป็นคนเข้าเข้าคนง่ายก็เลย ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก เพราะว่าเราไม่มีการแบ่งแยกอะไรกัน <coughs> เราทำงานด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่องานที่ผมทำอยู่ตอนผมเข้ามาเนี่ยก็คือผมเป็น Ultimate Ultimate Logistics Specialist นะครับ ก็คืองานด้าน Support Supply อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าตอนตอนนี้ก็คือชื่ออยู่ในใน Maintenance ก็คือเป็นงานซ่อมบำรุงก็คือพวก รถฮัมวี่จนถึงรถใหญ่ๆ คือของของหน่วยทหารราบนะครับ แล้วก็งานซ่อมบำรุงพวก เอ็น วี จี หรือปืนหรือว่าอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่เข้ามาไม่รู้ด้วยความโชคดีโชคร้ายไม่ค่อยได้ทำงานของตัวเองก็คือตอนอยู่หน่วยเก่าเนี่ยก็คือถูก assign เอ่อทำงานตัวเองได้ประมาณ หกเจ็ด เดือน แล้วก็ถูก assign ไปอยู่ในทีมของ Recon Team อะไรเงี้ยครับ ก็คือแบบเวลาเราไปมี deploy หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราจะไปเป็นส่วนล่วงหน้าอะไรเงี้ยครับไปก็ไปทำงานในในสาย combat ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับ จนมาถึงหน่วยนี้ก็ตอนนี้คือได้เป็นได้ได้อยู่ปกติเนี่ยในในจะบอกว่า ในสายในสายงานทหารราบนะครับ ก็คือยศสิบโทเนี่ยก็จะเป็น rifleman นะครับ ก็คือเป็น ปืนเล็กนะครับในเอ่อใน squad ตัวเองอะไรเงี้ยแต่ผมเนื่องจากมีประสบการณ์มา คือตอนนี้ผมเข้ามาได้สามปีแล้ว แล้วก็กินตำแหน่งสิบเอกก็คือก็เลยได้กลายเป็น team leader นะครับ ก็มีลูกน้องอยู่ สี่ คนถึง หก คนอะไรเงี้ยเอ่อไม่บอกลูกน้องดีกว่า บอกว่าเป็นเพื่อนดีกว่า เพราะว่าทุกคนในเอ่อในทีมเนี่ยตั้งแต่พลทหารจนถึงสิบเอกจ่าสิบเอกอะไรเงี้ยครับ จะเป็นกันเองมาก ด้วยความที่เราเป็น infantry หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยเข้ากันง่ายเลยครับ ผมก็ถูก assign ไปถูกย้ายงานจากงานนั้นให้ให้ด้วยด้วยเรามีประสบการณ์ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับ ให้ไปอยู่กับกองร้อยทหารราบนะครับ ทำอะไรบ้างก็พวกเวลาเราไปต่างประเทศ งานราชการสนามอะไรเงี้ย ตะวันออกกลางหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเขาถ้ามันเป็น combat zone อะไรเงี้ยก็ออกไป patrol หรือว่าป้องกันสถานที่ต่างๆ หรือว่าป้องกันบุคคล หรือว่าไปเข้าไปค้น หรือว่าอะไรในตัวบ้านเรือนอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือทหารราบทั่วไปนะครับคนที่เป็นทหารอยู่ก็คงจะนึกออกอะไรเงี้ยแล้วประสบการณ์ combat ก็คือตอนนั้นที่ผมอยู่ในเก่าก็คือเป็นเป็นเอ่อก็อย่างที่บอกก็คือเป็นหน่วยเอ่อปืนต่อสู้อากาศยานนะครับพวกยิง missile อะไรเงี้ยผมได้ถูกดึงตัวไปทำงานเกี่ยวกับภาคพื้นดินอะไรเงี้ยก็คือเป็นหน่วยปฏิบัติการแบบภาคพื้นดินเนี่ยก็คือเป็นเหมือนทหารราบทั่วไปอะไรเงี้ยครับก็เลยออกไปทำงาน field ซะส่วนใหญ่ ออกสนามซะส่วนใหญ่ ครั้งนั้นออกไป สิบสอง เดือนนะครับ แล้วก็กลับมา พักได้สักพักหนึ่ง ครั้งล่าสุดประสบการณ์ combat ครั้งล่าสุดก็คือ ถ้าทุกคนได้ยินข่าว ว่าสหรัฐอเมริกากำลังจะรบกับอิหร่าน แล้วส่งพลร่มที่ แปดสิบสอง แล้วก็กองพลน้อยที่ หนึ่ง ไปเนี่ย ก็คือหน่วยผมเองที่ไป แล้วเราก็ถูกเรียกไปตั้งแต่ช่วงปีใหม่นะครับ ถ้าคนได้ยินข่าวว่าเออเนี่ยมีสหรัฐอเมริกาส่งพลร่มไป ห้าพัน กว่าคน ผมเป็นคนไทยหนึ่งคนไทยในนั้น ที่อยู่ในในหน้าประวัติศาสตร์นั้น ถ้าใครอยากรู้หรือว่าอยากติดตามคร่าวๆอะไรเงี้ยครับ หรือว่าอยากรู้ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น แล้วไปที่ไหนไปอะไรไปทำอะไรยังไงนะครับ คือผมพอจะเล่าได้เพราะมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ปกติเราจะไม่ไม่เล่ากันเรื่องที่เรากำลังจะไปทำอะไรเงี้ยครับ ติดตามนะครับเพจจ่าโอนะครับ หรือว่าติดตามพี่โอได้ แล้วเดี๋ยวผมจะส่งคลิปอันต่อไปไปให้นะครับ ที่ทำไมถึงเป็นวันนี้ เพราะว่า วันนี้เป็นวันที่เขาเรียกวัน D-Day คือครบรอบ D-Day เจ็ดสิบหก ปีของวัน D-Day วัน D-Day คืออะไร คือวันที่ทหารทหารสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรยกพลขึ้นบกขึ้นบกที่นอร์มังดีนะครับ ที่ประเทศฝรั่งเศส ถ้าใครเคยได้ยิน หรือว่าถ้าเกิดใครไม่คุ้นเคยลองไปค้นหาดูนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ เจ็ดสิบหก นะครับ วันนี้เมื่อ เจ็ดสิบหก ปีที่แล้ว เมื่อปีเอ่อหนึ่งเก้าสี่สี่ นะครับ หก มิถุนายน หนึ่งเก้าสี่สี่ จริงๆ เรื่องมันจริงเขาเตรียมพร้อมว่าจะบุกวันดีเดย์เนี่ยตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายนนะครับ หนึ่งเก้าสี่สี่ ช่วงนั้นที่ถ้าที่ไทยก็สงครามโลกที่สองก็จะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณรัชกาลที่แปด แล้วการบุกเนี่ยคือเขาจะมีชื่อปฏิบัติการหรือว่าชื่อเรียกที่ต่างออกไปนะครับ ทางฝั่งของเราเนี่ยฝั่งของพลร่มที่ แปดสิบสอง กับพลร่มที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยได้บุกขึ้นไปนะครับ ได้กระโดดร่มลงไปในในเขตแดนข้าข้าศึกนะครับ ในฝั่งของยูทาห์ถ้าหันหน้าเข้าหาดเนี่ยเราจะอยู่ด้านขวามือก็คือเรากระโดดลงตรงนั้นแล้วไปรวมตัวกับกองทหารราบที่สี่นะครับก็ก็เลยก็เลยเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของพลร่มนะครับ ทีนี้เราทำอะไรก็คือพลร่มที่ แปดสิบสอง เนี่ย กับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยเขาเขาก็จะมีวันเนี้ยก็คือจะระลึกถึงด้วยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะไปโดดร่มกันหรือว่ามีกิจกรรมอะไรกัน เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ เราก็เลยไม่มีกิจกรรมอะไรกันมาก แต่ผมเองผมได้มีโอกาสไปร่วมกระโดดในครั้งนี้ด้วย คือไปลง drop zone นอร์มังดีนะครับ ผมเป็นคนจะพูดจะพูดได้เลยตอนนี้ว่าผมเป็นคนไทยคนเดียวที่ ได้โดดงานนี้ของปีนี้นะครับ ก็คือปีนี้ใช้เครื่องบิน ซี เจ็ดสิบ นะครับ ก็คือ ซี สิบเจ็ด โดดใน drop zone นอร์มังดีนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ถามว่าความรู้สึกยังไง ผมภูมิใจนะ จากเด็กบ้านนอกเด็ก เอ่ออ่างทองอะไรเงี้ยครับ จากชีวิตที่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ก่อนมา แล้วได้มาอยู่ใน ในหน่วยที่มีชื่อเสียง และได้มาอยู่ในเหตุการณ์หน้าประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการไป deploy กับที่ออกจะออกไปรบกับอิหร่าน หรือว่าการกระโดดร่มครั้งประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยครับ หรือว่ามาอยู่กับหน่วยประวัติศาสตร์ ซึ่งหน่วยเจอร์เนโมเองเนี่ยใครๆก็รู้จักก็คือเป็นเป็นหน่วยที่มีชื่อเสียง แล้วอยู่ในกองพลพลร่มที่ แปดสิบสอง ก็คือทุกคนก็จะรู้จักกัน ผมเองผมรู้สึกภูมิใจที่มาสร้างชื่อเสียงให้คนไทย ผมก็คือ รู้สึกตื้นตันใจที่เราได้ได้มาอยู่ใน ในหน้าประวัติศาสตร์อีกครั้งแล้วผมเองผมก็จะได้เล่าให้ลูกให้หลานหรือว่า ให้รุ่นต่อๆไปฟังว่าโอเคเนี่ยผมเคยทำอย่างนี้อย่างนี้มานะ ก็เล่าคร่าวๆก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวเราจะก็มีภาคสองกันต่อ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่เราปี สองพันยี่สิบ ผมจะบอกว่า ผมเองเพิ่งใช้ชีวิต สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ มาเนี่ยไม่กี่วันนี้เอง เพราะว่าพอเริ่ม สองพันยี่สิบ ปุ๊บ ผมเองก็ได้โดน deploy ไปตะวันออกกลางนะครับ ก็เพิ่งกลับมา แล้วก็มีโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งเราก็ เหนื่อยกันมาก ทางทหารเองก็มีผลกระทบจากที่ผลกระทบอะไรก็คือพวกคนจะย้ายไม่ได้ย้ายอะไรเงี้ยครับ คนจะเลื่อนตำแหน่งไม่ได้ขึ้น อย่างผมเนี้ย ผมควรจะขึ้นเป็นสิบเอกแต่ก็ยังไม่ได้ขึ้น เพราะว่า ติดเรื่องเอ่อโควิดอะไรต่างๆอะไรเงี้ยไหนจะมีเรื่องม็อบตอนนี้ที่กำลังเป็นข่าวดังอะไรเงี้ยครับ ก็อยากฝากไปถึงพี่น้องประชาชนไทยแล้วก็แฟนเพจของพี่จ่าโอนะครับ ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้คิด แล้วก็วิเคราะห์ให้ดีแล้วก็แยกแยะ อย่างเช่นได้ข่าวว่าสมมุติคุณได้ข่าวว่า โอ้เนี่ยทหารกองหนุนเอาไม่ไหวตำรวจเอาไม่ไหว เอาทหารประจำการอย่างพวกผมออกไป เขาจะเตรียมจะยึดประเทศหรือเปล่า เตรียมจะเปลี่ยนการปกครองหรือเปล่า หรือว่าเปลี่ยนเอาประธานาธิบดีออกไป คือผมเองผมเป็นคนทำงานอยู่ในนี้ ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าจะมีวันนั้นที่นี่ ก็คือ คือพยายามให้ใช้สติให้มากๆ เพราะว่าช่วงนี้มีแต่ข่าวลบๆข่าวแย่ๆสำนักข่าวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ต่างๆเนี่ยชอบเสนอข่าวในด้านลบๆ เพราะว่าคนเราต้องพูดอย่างหนึ่งว่าคนเราชอบเสพในเรื่อง ลบๆของคนอื่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้เป็นเรื่องดังเป็นอะไรไปอะไรเงี้ยครับ ในเรื่องการประท้วงอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วคนดีๆก็มีเยอะ ตำรวจดีๆก็มีเยอะ หรือว่าตัวผู้ประท้วงเองดีๆก็มีเยอะนะครับ ก็เลยให้คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีนะครับ ให้มีสติในการสืบข่าว เสพข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ แล้วก็ ให้ให้ทุกคนเป็นคนคิดบวก พยายามอย่าคิดลบ อย่าคิดในแง่ร้าย นะครับ ก็ฝากตรงนี้ด้วยสำหรับแฟนๆ ทีนี้ผมจะฝากข้อคิดดีๆของของผมเองจากประสบการณ์นะครับ คือทหารที่เนี่ยถูกปลูกฝังว่า ทุกทุกคนเนี่ยเป็นทหารด้วยกันช่วยเหลือกัน ไม่ว่าจะอยู่เหล่าไหนอะไรเงี้ย เวลาเจอใครตกทุกข์ได้ยากก็ช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยนะครับ การเป็นผู้นำที่ดีเนี่ย soldiers first ไม่ว่าอะไร กี่โมงกี่ยาม หรือว่าเป็นอะไรที่ไหน ถ้าทหารของเราเป็นอะไร ถ้าคนไทยก็คือลูกน้องอะง่ายๆ ถ้าเกิดลูกน้องเราเป็นอะไร เราก็ต้อง เอ่อไปที่นั่นหรือว่าต้องให้เขามาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่า งานทุกอย่างที่เราทำเนี่ย จะสำเร็จได้ก็เพราะพวกเขา เพราะคนอย่างพวกเรา นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ฝากไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับ จากที่ประสบการณ์ที่ผ่านมา ผมมองว่า ถ้ากองทัพจะดี ถ้าหน่วยจะดี ถ้าทีมจะดี หรือว่าถ้าองค์กรจะดีเนี่ย ต้องมีผู้นำที่ดีนะครับ ผู้นำที่ดีก็คือต้องคิดถึงลูกน้อง คิดถึงหัวหัวอกหัวใจคนทำงานนะครับ ผู้นำที่ดีต้องมีสติ นะครับผม คือถามว่าท้อไหม บางครั้งท้อนะ คือ เป็นทหารบ้านไม่ได้กลับอะไรเงี้ยครอบครัวก็แตกแยกกันไปอะไรเงี้ยครับก็คือท้อแต่ก็ไม่เคยถอยคือถ้าพูดกันหยาบๆก็คือ suck it up ก็คือคือผมมีแง่คิดแบบว่าคือเวลาเราทำวันนี้เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทำให้ผ่านไปให้ให้ได้พอเดี๋ยวมันก็เย็นละเดี๋ยวพอพอเย็นปุ๊บมันก็หมดวันนะครับมันก็ผ่านไปตัวผมเองมีคติประจำใจอยู่สองอย่างอันแรกเลยก็คืออันนี้นะครับที่จะเห็นก็คือเป็น face your fear accept your war ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็เหมือนกับว่าเผชิญปัญหาเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณกลัวนะครับอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเมื่อเผชิญแล้วอยู่ต้องยอมรับมันยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นให้ได้อย่าไปกลัวมันคนเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยจะต้องก้าวออกไปถ้าคุณรู้จักก้าวออกไปเนี่ยคุณจะพบเจอความสำเร็จอีกอันหนึ่งที่ผมผมเองในฐานะทหารคนหนึ่งทหารอเมริกันเชื้อสายไทยนะครับมีคติประจำใจที่ติดมาตลอดก็คือ be humble be hungry นะเราต้องรู้สึกรู้จักนอบน้อมถ่อมตนรู้จักขวนขวายอยู่ตลอดเวลาในขณะเดียวกันก็คือเราก็ต้องถ่อมตนนั่นแหละคือการเป็นผู้นำที่ดีสำหรับวันนี้ผมสิบโทบุญชัยนะครับก็ขอจบแค่นี้ก็มาเจอกันใหม่กับเพจจ่าโออย่าลืม Subscribe ให้จ่าโอนะครับคอยดูกันว่าภาคสองจะเป็นยังไงขอบคุณที่ติดตามจ่าโอนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ